นี่ครับ วันที่4แล้วครับไม่คิดว่าจะหมานแต่มาตรงนี้ครับ มาแล้วครับพี่น้องดูครับ ดูครับหนึ่งโพนใหญ่ๆแล้วครับ ขึ้นไปถึงนู่นแล้วครับ ก็วันนี้เป็นเก็บเป็นวันที่4แล้วครับ น่าจะขึ้นประมาณสัก 4-5 วันนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ต้องรีบกอบโกยครับผม รีบเดินหาใครมีแหล่งตรงไหนก็รีบไปดูครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องดูครับมาเจอโพนนี้ครับ ดอกกำลังสวยๆอยู่ครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ รกนิดนึงนะครับ แต่ขึ้นอ้อมโพนอยู่ครับ ทางนู้นสวยๆเลยครับ นี่ครับเกือบเต็มแล้วครับ โอ้หมานสุดๆเลยครับวันนี้ ตรงนี้ครับเป็นกระจุกเป็นกระจุกเลยครับ ขึ้นแถวไปถึงนู่นเลยครับ อยู่ครับไกลๆนู่นเลยครับ ดอกสวยๆแล้วครับตรงนี้ มีคนมาแล้วครับ เรียกกันเต็มป่าครับ ครับก็กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองปูนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับพี่หวอคสปหนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวอีกวันครับ มาตามล่าหาเห็ดปลวกจิกครับวันที่4แล้วครับวันนี้ มาถึงตรงนี้ก็หมานแล้วครับนี่ครับมาเปิดคลิปกับตรงนี้เลย นี่ครับ วันที่4แล้วครับไม่คิดว่าจะหมานแต่มาตรงนี้ครับ มาแล้วครับพี่น้องดูครับ ดูครับหนึ่งโพนใหญ่ๆแล้วครับ ขึ้นไปถึงนู่นแล้วครับ นี่ครับหันมาข้างหลังก็มีครับ มาเก็บกันเลยครับผม โอ้นั่งเหยียบเห็ดครับ ขี้แตกหมดเลยครับผม ไม่คิดว่าจะเจอครับวันที่4แล้วครับ ปีนี้ขึ้นเยอะมากครับเห็ดปลวกจิกแถวบ้านนี่ครับ มาป่าชุมชนแถวบ้านครับ ป่ากระดองครับตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่10นะครับตุลาคมพุทธศักราช2568ครับ ออกล่าเห็ดปลวกจิกอีก1วันครับวันที่4ครับยังมีดอกสวยๆให้เก็บอยู่ครับ ยังเจอเป็นหมู่อยู่ครับวันนี้ ก็ไม่เอารากไปนะครับต้นยาวอยู่ เห็นมี F โดนกล้อง เห็นมี FC บอกว่าเก็บรากไว้ให้มัน เป็นเชื้อต่อครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะบานนะครับ บานนะครับแต่ยังไม่เสีย ยังแข็งโป๊กอยู่เลยครับ ตรงนี้บานนะครับดึงเอาเลยครับ บานแล้วแต่ยังแข็งๆอยู่ครับ มุมกล้องก็อาจจะบังๆนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันรกในป่าครับ โอ้ยยุงก็เริ่มมาแล้วครับ ดอกเล็กไปนิดนึงครับแต่ขายาวๆอยู่ครับตรงนี้ กำลังสวยๆเลยครับ ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเพื่อความรวดเร็วครับ ตรงนี้ครับเป็นกระจุกเป็นกระจุกเลยครับ ขึ้นแถวไปถึงนู่นเลยครับ อยู่ครับไกลๆนู่นเลยครับ ดอกเล็กๆแต่ยังสวยๆอยู่ครับ ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเพื่อความรวดเร็วครับ ก็วันนี้เป็นเก็บเป็นวันที่4แล้วครับ น่าจะขึ้นประมาณสัก 4-5 วันนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ต้องรีบกอบโกยครับผม รีบเดินหาใครมีแหล่งตรงไหนก็รีบไปดูครับ วันนี้ก็มาแต่ที่เดิมๆเนี่ยครับ ตรงไหนที่มันยังไม่ขึ้นมันก็ขึ้นตามนะครับเมื่อวานก็มาแถวนี้ครับยังไม่เห็นเลยครับ วันนี้มาก็เห็นบานครับเต็มเลยครับ ดอกไม่ค่อยอวบครับตรงนี้ดอกผอมๆแต่ขายาวเลยครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ ดูบนโพนตรงนี้ครับบนจริงๆครับ บนแบบข้างบนโพนเลยครับตรงนี้ ผลงานหมู่นี้ครับหมู่เดียวครับ ครึ่งตะกร้าใหญ่แล้วครับ ครับไปดูกันต่อครับโพนต่อไปจะมีหรือเปล่าครับจะเจออีกหรือเปล่าครับ ครับไปดูกันเลยครับ ตรงนี้ครับร่องรอยเขาเขี่ยเมื่อวานครับเก็บเมื่อวานครับ แต่ดูครับดูมันขึ้นมาอีกครับ นี่ครับดูครับ เป็นกระจุกเลยครับ นี่ไปทางนี้ด้วยครับ ดอกกำลังสวยๆนะครับ ขึ้นดีจริงๆครับปีนี้ ได้แบบพูนต้ากันทุกคน3 วัน 4 วันกับวันนี้แล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องดูครับมาเจอโพนนี้ครับ ดอกกำลังสวยๆอยู่ครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ รกนิดนึงนะครับ แต่ขึ้นอ้อมโพนอยู่ครับ ทางนู้นสวยๆเลยครับ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ ดึงเอาเลย นี่ครับดอกกำลังสวยๆครับตรงนี้ ดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ พอดีเป๊ะครับ ยังไม่เสียเลยครับ เจ้าของเขามากินด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยวแย่งเจ้าของเขาก่อน ดอกสวยๆแล้วครับตรงนี้ มีคนมาแล้วครับ เรียกกันเต็มป่าครับ ดอกขนาดนี้ครับมองเกือบไม่เห็น รกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ โอ้แต่ดอกกำลังสวยพอดีเป๊ะเลยครับตรงนี้ หมู่นี้ครับ ดูครับดอกขนาดนี้ โอ้เกือบเต็มตาใหญ่แล้วครับ นี่ครับเกือบเต็มแล้วครับ โอ้หมานสุดๆเลยครับวันนี้ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ หมานกว่าทุกวันครับวันนี้เก็บเป็นวันที่4แล้วครับ ยิ่งแต่เยอะครับวันนี้ เมื่อกี้ก็เดินไปเจอ หมูที่มันเน่าทิ้งแล้วครับ2หมูครับใหญ่ๆเลยครับน่าเสียดายมากครับเนี่ย เก็บมาแค่นี้ ครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปห.คณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แผนกทำความสะอาดครับ
เกิน150แล้วนี่รวมกันนี่ รวมกันเกือบ200น่าจะบอกให้
ยูทูบเบอร์สนี่